สวัสดีครับ พวกเรา IT-Hero วันนี้จะมาแนะนำวิธีการนำรายชื่อผู้ติดต่อ ออกจากโปรแกรม Microsoft Outlook ครับ โดยผลลัพธ์ที่ได้จะอยู่ในรูปแบบไฟล์ Excel นะครับ อันดับแรกกดไปที่หน้ารายชื่อผู้ติดต่อของเราที่ต้องการนำออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วกดที่เมนูไฟล์ Open and Export แล้วกดที่ Import slash Export ครับ หลังจากนั้นเลือกที่ Export to a file กด Next แล้วก็กด Next ครับ แล้วก็เลือกที่ Contact แล้วก็กด Next ครับ หลังจากนั้นเลือกที่อยู่ที่ต้องการให้ไฟล์นั้นไปอยู่ครับ ผมจะวางไว้ที่หน้า Desktop ละกัน หลังจากนั้นกด Next ครับ แล้วก็กด Finish เรามาลองเปิดข้อมูลดูกันครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับ ฝากกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ IT-Hero แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ